กราบสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาดูเด็กๆกินอาหารกันนะคะ หลังจากที่แม่น้อยได้ทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนทรายแมวให้กับเด็กๆนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะแม่น้อยก็มา ขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะก็คือว่า อาหารเม็ดนะคะอาหารเม็ดแล้วก็ ทรายแมวนะคะอาหารเปียกอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆมันก็ยังคงเหลืออยู่นะคะแต่ว่าแม่น้อยก็อยากได้เพิ่มนะคะอยากได้เพิ่มเพราะว่า เด็กๆก็กินไปทุกวันนะคะใช้ทรายแมวทุกวันนะคะแม่น้อยก็เลย มาบอกพ่อพ่อแม่แม่ล่วงหน้านะคะว่า ถ้าท่านใดจะเมตตาได้นะคะก็คือตอนนี้มันก็ยังไม่หมดนะคะมันก็ยังไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ถ้าท่านใดจะเมตตาหรือว่า มีกำลังพอที่จะส่งมาให้กับเด็กบ้านสามบุญได้นะคะก็คือ แม่น้อยก็ลงขอไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกค่ะเด็กๆก็ใช้เป็นประจำนะคะวันนี้นะคะแม่น้อยก็จะได้เอา อาหารไปให้ น้องแมวจรที่มาอยู่กับคนงานนะคะ1กิโลนะคะแม่น้อยก็มาขออนุญาตพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านก่อนนะคะ เพราะว่า เด็กๆก็มีหลายชีวิตนะคะ เพื่อนก็แบบ จริงๆเพื่อนก็ให้ข้าวให้ปลาทูอะไรอยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้เพียงแค่เป็นเสริมให้กับเด็กนะคะเพราะ ก็น่าสงสารนะคะก็เลยเนี่ยค่ะ แบ่งปันไปให้ตรงละเล็กละน้อยอย่างนี้นะคะแม่น้อยก็มาขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ FC ก่อนนะคะตอนเย็นแม่น้อยจะเดินทางเอาไปให้แล้วก็ วันนี้ก็ไปหาน้องหมาจรตัวนั้นก็ไม่เจออีกแล้วนะคะเมื่อวานตอนเย็นก็ไม่เจอนะคะไม่รู้ว่าน้องไปไหนนะคะได้กินน้ำกินอาหารวันนั้นอย่างอิ่มหนำสำราญนะคะไม่รู้ว่า2วันนี้ไม่รู้ว่าน้องไปไหนอย่างนี้นะคะ ค่ะแม่น้อยก็ กราบขอบพระคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากชมคลิปให้กับเด็กบ้านสามบุญด้วยนะคะ แล้วก็แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ กราบขอบคุณทุกๆความเมตตานะคะแม่น้อยนะคะก็ยังคงขายผ้าถุงนะคะแล้วก็หมูแดดเดียวแล้วก็ส้มหมูนะคะท่านใดสนใจนะคะก็ สอบถามได้นะคะทาง เบอร์โทรหรือว่าช่องเขียวก็ได้นะแอปเขียวก็ได้นะคะ ทักมาทางแอปเขียวได้นะคะแม่น้อยก็ กำไรเล็กๆน้อยๆก็ กำไรเล็กๆน้อยๆก็เอาไว้ใช้จ่ายกับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะค่ะ วันนี้ก็ มาชมเด็กๆนะคะมาชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า เด็กๆเขาก็กินอาหารอิ่มแล้วแม่น้อยก็อยู่ดูแลกับเด็กๆนะคะแล้วก็ ให้เด็กๆกินอาหารให้เด็กๆพักผ่อนนะคะส่วนน้องบุญถึงก็เห็นนะคะน้องก็กินน้ำกินอาหารนะคะ แม่น้อยก็ยังคงป้อนยาให้น้องเหมือนเดิมนะคะจนกว่าจะครบ1อาทิตย์นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องบุญส่งนะคะน้องบุญส่งค่ะ อันนี้จะเป็นน้องบุญหนุนกับน้องบุญมานะคะ นี่พี่บุญหลายกับน้องบุญ น้องบุญช่วยนะคะเมื่อกี้นะคะอันนี้จะเป็นพี่บุญทวีนะคะกินอิ่มแล้วก็ มากินน้ำนะคะมากินน้ำเด็กๆที่บ้านสามบุญกินน้ำเก่งมากเลยนะคะแม่น้อยจะเปลี่ยนให้น้องนะคะเอาใส่ถังให้น้อง2ถัง3ถังอย่างนี้นะคะแล้วก็ตอนบ่ายตอนเย็นนะคะก็จะเปลี่ยนออกนะคะแล้วก็เอาน้ำใหม่มาเติมนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้กินอิ่มก็พากันนอนหลับพักผ่อนกันนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้กินขนมแมวเลียแล้วก็ต้นไผ่เงิน แล้วอย่างนี้ค่ะตอนเย็นก็ จะตัดที่มันมียอดเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้เด็กๆได้กินบ้างผ่อนคลายนะคะเด็กๆจะได้ไม่เครียดนะคะวันนี้ก็ ปรับเปลี่ยน มุมให้กับเด็กๆนะคะเอา ของอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาในห้อง ที่ทำใหม่นะคะให้เด็กๆได้แบบ มีที่เขาเรียกว่าอะไรมีที่ มีของเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ไม่แย่งกันฝั่งโน้นอย่างเงี้ยนะคะปรับเข้ามา อันนี้มากินอีกแล้วนะคะ พี่บุญทวีของเราค่ะ พี่บุญทวีเด็กอ้วนนะคะ ส่วนน้องอันนี้น้องบุญเกิดเอ้ยน้อง บุญถึงนะคะ น้องบุญถึงน้องที่ไม่ค่อยกินอาหารนะคะ แผลน้องบุญโฮมนะคะ แล้วก็แผลน้องบุญหนุนโอเคขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นหมดแล้วนะคะแม่น้อยทายาให้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาของเล่นมาฝั่งนี้ด้วยนะคะ ปรับให้เด็กๆค่ะเนี่ยค่ะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ยังคงต้องการทรายแมว อาหารเปียก อาหารเม็ดนะคะ อย่างที่แม่น้อยบอกนะคะว่า ยังคงเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าแม่น้อยก็จะลงขอแบบ ไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อว่าพ่อแม่ FC ท่านไหนจะเมตตาสะดวกเวลาไหน ช่วงไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านจะเมตตามานะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กราบขอบคุณและสวัสดีค่ะ